ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านสวนศักรินทร์เป็นชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเต็มตีน เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะ ตีนไก่ ไปดูเป็นไง นี่ มีที่เราสั่งนะ แล้วก็มีข้างในแต่ว่าข้างในมันก็มีหลายอย่าง รอดู
คนเยอะมาก
เยอะจริงดู
จะได้กินตอนไหน
ดูคิ้ว
โอเคนะฮะ
มีอะไรแนะนำไหมพี่นิดนึง
เตี๋ยวเต็มตีนของเราแน่นอนนะฮะต้องมาเจอตีนที่นี่ถ้ามาที่นี่ไม่ได้กินตีนแสดงว่ายังมาไม่ถึงเพราะฉะนั้นเองจะต้องได้โดนตีน
ตีนใครเหรอพี่
ตีนเจ้าของร้านนี่แหละ
ไม่ไหว
โอเคตีนไก่ครับตีนไก่นุ่มๆนะครับศักรินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝากด้วยนะครับ
ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วย จ้ะ
ตอนนี้เรากำลังนั่งรอแต่ตรงนี้วิวดีนะ ดู ไม่เจอคลองเลย คนเยอะมากไม่รู้จะได้กินตอนไหน สั่งไปกี่อย่าง
สามอย่าง
มีอะไรบ้าง
มีก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วก็
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไก่ <laughs> แล้วก็หม้อไฟไก่ เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวมาเดี๋ยวถ่ายให้ดูนี่ดู อร่อยมาก
อืม
เผ็ด
สำลัก
ของมาครบแล้วนี่ หนึ่ง สองนี่ เป็นไง
อร่อยมาก
กินเสร็จจะบอกว่า เป็นยังไงบ้าง
หนึ่งค่ะ เฮ้ย เป็นไงอร่อยปะ
อร่อยมาก ปกติเป็นคนไม่กินตีนไก่แต่ว่ามานี่ก็เลยลองกินแล้วมันก็อร่อยดี
ที่อันเนี้ยมันแบบ หลุดปึ๊บปึ๊บปึ๊บออกเลย
มันนุ่มๆเหมือนนะ
นุ่มมาก
มันไม่แย่ๆเลยนะ
เออมันใหญ่เลยมันแบบอวบอ่ะ
แต่ว่ารองเท้าตกน้ำอ่ะ
เออ นั่งริมไม่นี่เขาเลยบอกว่าเป็นคนแรกที่ทำรองเท้าตกน้ำ
สอง แล้วก็ซื้อหวยไปเลย
มันหรือว่ามันรู้ว่าหนูจะซื้อคู่ใหม่แล้วมันก็เลยแบบ
นะ ไม่ใช่
น้อยใจก็เลยตกน้ำดีกว่าอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ หาเรื่องหาล่า
ไปไหนต่อ
กลับบ้าน ทั้งหมด เอ้ยแต่ตะกี้
เฮ้ยโอ๊ย
สั่งหลายอย่างสามอย่างนะน้ำอีกสองขวด
อืม
สองสามสี่ราคา234 บาทเองกินสองคนตกคนละ115 บาท117 บาท
ไม่ได้รู้สึกว่าแพงอะนะเพราะมันก็แบบ
ก็มันได้เยอะนะไอ้ต้ม
เออ
ซุปตีนไก่อะไรนะ
หม้อไฟ โอเค
พอกลับบ้านปิดคลิป
บาย